อือหือ น้ำในแม่น้ำตอนนี้ น่าล่องแพมากเลย มันเยอะมาก แพเราก็มีนะครับ ผมทำไว้ส่วนตัวสำหรับข้ามไปมาช่วงนี้ถ้าจะเดินข้ามแม่น้ำมันข้ามไม่ได้ครับ น้ำมันแรง ก็เลยทำขึ้นมาข้ามสำหรับข้ามไปข้ามมา แต่ถ้าใครอยากมาเล่นผมก็ไม่ห่วงนะครับ น้องๆในบ้านเราถ้าอยากมาเล่นน้ำในท่าน้ำผมก็ไม่ห่วงเล่นได้นะครับ ตอนนี้น้ำกำลังน่าเล่นล่องแพเลยครับ อื้อหือน้ำเยอะมาก จริงๆแล้วถ้าจะล่องแพไม่ต้องไปเมืองกาญไม่ต้องไปไกลๆแล้วนะครับ บ้านเรามันก็ บรรยากาศไม่แพ้ที่ไหนเลยในเวลานี้ เดินดู จะพาเดินดูรอบๆครับ อืมเรามาดู มีอะไรในไร่มั่ง ต้นพริกกำลังเริ่มแตกหน่อเริ่มขึ้นโดนเพาะเพิ่มเพิ่งโดนฝนไปเมื่อวานนี้ ต้นพริกทุกต้น ผมปลูกเองกับมือทั้งนั้นเลยนะครับกำลังงอกงาม นี่มันเริ่มงามเรื่อยๆสวยมาก อื้อหืออีกไม่นานคงจะได้เก็บผลผลิตกันครับแล้วมีอะไรมั่งเอ่ย นี่คือต้นข้าว ข้าวที่หยอดเมล็ดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันงอกแล้วนะครับ แล้วมีอะไรมั่ง มีแตงกวา น่าจะเป็นเม็ดแตงกวา ต้นกล้าแตงกวานะครับ เพราะว่าเราจะผสมลงไปในเมล็ดข้าวพอเวลาออกงอกมันก็งอกพร้อมกัน มันเป็นวิถีชีวิตของเราชาวกะเหรี่ยงดั้งเดิมนะครับ นี่มันก็งอกหลายหลายต้นเลยนะครับ นี่กำลังจะงอก ถ้าอาทิตย์หน้า มันน่าจะขึ้นและสวยกว่านี้นะครับพอ อืม เดินดูข้างบนหน่อย น้ำเยอะมาก ล่องเรือล่องแพสบาย อากาศก็ไม่เลวนะครับ บรรยากาศรอบๆ อืม ดูมั่ง นี่ต้นข้าว มันกำลังเพิ่งเพิ่มเพิ่งงอก แต่อีกไม่นานมันน่าจะโตกว่านี้นะครับ ว้าว นี่บ้านไม้ไผ่ บ้านที่ผมทำมากับมือ ก็คือโครงการว่าถ้ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะเป็น โฮมสเตย์บ้านไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ว้าวอยู่ริม ริมน้ำใช้ได้ทีเดียวบรรยากาศใช้ได้ทีเดียว นะครับ นี่คืออยู่ จะถ่ายวิว อยู่ชั้นล่างของบ้านไม้ไผ่ ถ่ายดูแค่ชั้นล่างก่อนนะครับชั้นบนยังไม่อยากขึ้น เพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อย พอดีผมมาคนเดียว เกิดขึ้นไปกล้องตกมันมันเสียของ อืม ถ้าชั้นบนวิวจะสวยกว่านี้นะครับจะเห็นข้างบน ดีหมดเลย ถ้า ลองคิดภาพบรรยากาศเรานั่ง เล่นชั้นบนชมวิว ชมแม่น้ำไหลลงมาในบรรยากาศแบบนี้มันก็สวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ บ้านไม้ไผ่ผมทำกับมือ หลายคนอาจจะสงสัยว่า บ้านไม้ไผ่มันจะแข็งแรงไหม ผมจะอธิบายให้ฟังว่า หนามไผ่หนามมันเป็นไผ่ที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็คือดู ผมจะให้ดูคือการ ก่อสร้างทำงานของเรามัน ค้ามคานรองรับน้ำหนักอะไรพวกเนี้ยมัน รูปแบบเหมือนกับ บ้านกะเหรี่ยงสมัยก่อนที่เขาอยู่อยู่ อยู่จนมีลูกมีหลานเยอะๆกะเหรี่ยงชาวบ้านกะเหรี่ยงเราสมัยสมัยก่อน ก็คือคิดง่ายๆคือกะเหรี่ยงสมัยก่อนมันจะมีจะมีลูกเยอะ ลูกเยอะก็หมายความว่าสมาชิกในบ้านมันต้องเยอะ การรับน้ำหนักของบ้านมันก็ ต้องเยอะไปด้วย ฉะนั้นบ้านกะเหรี่ยงที่เป็นบ้านไม้ไผ่มันต้องแข็งแรงครับ ถึงจะรับน้ำหนักสมาชิกที่เยอะๆได้ครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าผมจะถ่าย ดู รูปบ้านแล้วก็แม่น้ำแล้วก็ สำหรับป่าไม้ที่รอบๆบ้านที่พอจะเป็น ที่เดินเล่นหรือว่าที่ชม วิวอะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ